สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ประเดิมงานขุดบ่อพี่น้อง หลังจากที่ ผมได้ขุดตรงกลางตรงนี้นะนะครับได้ระดับ กะว่าความลึกน่าจะได้ประมาณสามเมตรแล้วนะครับ ก็ถอยรถออกมาครับแล้วเว้นระยะ จากหลัก กะเอาจากหลักมาถึงประมาณนี้กะสักสามเมตรนะครับนะ เราก็เดินรถออกมานะครับ ทิ้งระยะห่างไว้สามเมตร นะครับเพื่อที่จะเอาดินไว้ไว้เข้ามุมสุดท้ายนะครับ เราก็มาขุดตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะตั้งลำถอยยาวไปเลยแหละทีนี้พี่น้องนะครับ ชมกันยาวๆพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะ เวลาหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ขุดบ่อหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์จะบอกตามวิธีการที่หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์รู้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ มีข้อมูลนะครับหรือว่ารู้มากกว่าหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ก็ นะครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ ไม่มีปัญหาเพื่อนๆนะครับนะ ประเดิมปีกใหม่พี่น้องนี่ ปีกใหม่ก็เจอดินทรายครับเจองานง่ายครับ ปีกใหม่ เดี๋ยวเล็งแนวปากก่อนเพื่อน แนวปากนี่เอาตามแนวแท็กเลยนะ ใช้แผ่นแท็กด้านในครับ ใช้เวลานานอยู่นะเพื่อนๆนะครับนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆครับ น่าจะประมาณวันครึ่งนะ ผมเคยขุดวันครึ่งอ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้มีปีกมาช่วยนะ มีปีกมาช่วยก็ดูว่ามันจะได้เร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ที่หนุ่มน้อยขุดก็ไม่ได้ติดปีกนะ อันนี้ก็ติดปีกแต่ว่าเป็นปีกสองข้างนะ นะครับเดี๋ยวเสร็จงานนี้จะไปขุดร่องต่อนะครับก็เลยติดมาสองอันเลย รอดูนี่ว่า ปีกนี่จะมีปฏิกิริยายังไงจะหนักจะเบารถขนาดไหน ดินที่เหลือไว้ฝั่งนู้นนะครับฝั่งข้างหน้านั้นเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่มุมสุดท้ายพี่น้องนะครับ ไว้ใส่ตรงที่เราจะปิดมุมนะ เกลี่ยคันไปพร้อมเลยครับ ไม่ต้องเดินขึ้นไปแต่งอีกรอบนะ เกลี่ยไปเลย ระดับประมาณนี้ครับ ถ้ามีปีกผมว่ามันขุดได้ไวนะ นะครับลองสังเกตดูไปด้วยกัน ดินเป็นดินทรายครับหน้าดินนี่เป็นดินทรายแบบ อมน้ำหน่อย จะเละๆหน่อยนะนี่ เดินไปเดินมาเนี่ยก็ยุบเหมือนกันครับนี่ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อนๆนะสังเกตดูครับ สังเกตดูเราได้แนวเบิมแนวปากแนวอะไรเรียบร้อยความลึกได้ นะครับหลังจากนั้นเราก็ถอยหลังเดินวนยาวๆครับ ประมาณนี้ครับการขุดสระมุมแรกมันจะ คำนวณดินการไว้ดินอะไรมันจะช้าหน่อยครับปกติครับ พอเราตั้งลำได้แล้วนี่จวดพี่น้องจวด ยิ่งติดปีกด้วยยังไงก็ได้เร็วครับ รอดูซิวันนี้ว่า <coughs> รอดูวันนี้ว่าจะทำสถิติซะหน่อย รอดูที่จะเสร็จไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเพื่อนๆ มาดูการแตกต่างสำหรับการขุด ขุดสระแบบติดปีกกับแบบไม่ติดกับอะไรมันจะไวกว่ากัน โอ้ข้างล่างดินแน่นมากนะแต่ว่าไม่ถึงกับแน่นมากครับถือว่าพอดี กำลังนิ่มครับดินกำลังนิ่มเลย ดินกำลังขุดง่ายเลยนะ หน้ารถอาจจะมัวมัวหน่อยครับกระจกอาจจะมัวหน่อยเพื่อนๆ เดี๋ยวไล่แนวปากซะหน่อย ฝั่ง slope ไล่ลงไปเรื่อยๆครับ โอ้รู้สึกเลย รู้สึกว่าไล่ไวเลยแหละนะครับ รู้สึกได้นะ เพราะว่าผมไม่ต้องไปเสียเวลาเกาเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับถ้าลูกพี่เข้ามาดูลูกพี่ก็ดูดูดูลูกพี่ ลูกพี่ เนี่ยผมบอกให้ติดปีกไม่ติดแต่ก่อนขุดสระนะ อี กลัวรถต้านกลัวรถอะไรลูกพี่ มันได้ไว้คุณอาเนี่ยเห็นไหม คุณอาดูสิผมก็ปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวทีเดียวเลยนะนี่ เอ ลูกพี่เนี่ย ต่อไปนี้ต่อไปนี้เราจะติดปีกนะครับถ้าขุดสระเราจะติดปีกขุด หนึ่งเลยได้ไวสองได้สวยครับ ค่อยๆไล่ตรงนี้ มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบจุดที่เราจะเข้ามุมเลยนะจุดนี้เพราะว่า เราเว้นระยะทางออกไว้เราไปขุดตรงมุมเลยไม่ได้นะ ขุดตรงมุมเลยเราเราไม่มีทางออกนะครับ ค่อยๆครับ ดูเหมือนปีกผมมันจะ ไม่ค่อยอ้าสักเท่าไหร่นะดูทรง โอ้ดินแข็งข้างล่างดินแข็ง ชั้นล่างเป็นดินแข็ง อ่าโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์จะถ่ายให้ชมเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีครับ